กราบสวัสดีพี่น้องป้องไปทุกท่านด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังฮักพาบวกพารวยอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้พาไปบุกเบิกยุคดึกดำบรรพ์กันสักหน่อยนะครับผม <laughs> เกมนี้ชื่อว่าเกม Jurassic Kingdom นะครับอยู่ค่าย PG นะคนดูนะอยู่ค่าย PG นะ อ่ะก่อนไปรับชมรับฟังนะคนดูนะก่อนไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังสักหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้บังสักนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> ไม่พูดมากทำเพลงนะคนดูนะไปเลยดีกว่าเนาะไปเลยดีกว่าเนาะมา bet 10 บาทเลยละกัน bet 10 บาทเลยละกันนะ bet 10 บาทเนาะ ไหลนอกกันไปก่อนเลยสูตรเดิมนะรั้งหน้าไก่ไปก่อนเลย รั้งหน้าไก่ไปก่อนเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแจกจะจ่ายดีหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้นะคนดู จังหวะนี้ไหลอยู่นะคนดูนะ bet 10 บาทได้อยู่นะวิหน้าเอ 1,800 1,800 มาแล้วรางวัลก้อนแรกนะคนดูนะไหลนอกนะโอเคนะ1,863 บาทนะหมุนไป3หมุนเท่านั้นนะเฮ้ยหมุนเดียวเท่านั้นเอาเข้า scatter เข้า scatter เอาเรียบร้อยนะเข้า scatter bet 10 บาทนะคนดูนะเดี๋ยวมันลุ้นดูกันว่า bet 10 บาทจะจ่ายให้ผมเท่าไหร่นะสำหรับ free spin รอบแรกของเรานะครับผม ได้ฟรีเพิ่มมาอีก2หมุนนะคนดูนะ ได้มาอีก1หมุนนะคนดู ถ้ามันไม่เข้านะคนดูนะถ้า free spin มันลงให้นะถึงแม้จะตัว2ตัวนะมันจะเพิ่ม free spin ให้เราเรื่อยๆนะครับผม แล้วมันก็จะเพิ่มตัวคูณให้นะคนดูนะดูจากไข่ตรงนี้นะดูจากไข่ตรงนี้นะ สวยงามได้ฟรีมาอีก1นะตรงนี้นะ เอาหน้าเขียวมาแบบนี้180 บาทไหลต่อไหม เอามาแล้วนะรางวัลก้อนโต220 บาทนะคนดูโอเคเหลืออีก7หมุนนะคนดูนะ มาได้เพิ่มมาอีก1 8หมุน โอเค5 บาทมีไหลไหมไม่ไหลนะ หน้าเค โอ้โห โหเงียบกริบเลยฮะคนดูรอบนี้ เงียบกริบเลยฮะ ได้ฟรีเพิ่มมาอีก3หมุนสวยงาม สวยคอยาวมา69 บาท เอ้ย96 บาทดิ 96 บาท3หมุนสุดท้ายยังไงหน้าเจเข้าอยู่26 บาท มีไหลต่อไหมโอเคนะหน้าเขียวลงไหมสวยงาม600 บาท อุ้ยหน้าเขียวลงช่องแรกอีกช่องหนึ่งนะ689 บาทนะคนดูนะเหลืออีก2หมุนนะเหลืออีก2หมุนนะ หมุนสุดท้ายยังไงไทยพายุไหมไทยพายุไหมไทยพายุไหม โอเค คนดูรอบแรกยวนๆกันไปก่อนยวนๆกันไปก่อน 1,071 บาทนะคนดู เข้าฟรีเองนะไม่ได้ซื้อนะคนดูนะโอเคนะมาไหลกันต่อยาวๆเลยแล้วกัน หน้าเจสวยอีแหลงลงไหมอีแหลงลงไหมสวยงาม ให้มันได้อย่างนี้ดิ โอเค 1,206 บาทโอ้โหไหลนอกดีกว่าซื้อเข้าฟรีอีกนะพี่ ไหลนอกมาดีกว่าเข้าฟรีอีกนะ เอ้ย scatter จะมาอีกไหมขอแก้ตัวสักรอบนึง มาไหม หน้าเจได้อยู่นะได้มีลุ้นอยู่นะ ยังไง ลงไหมลงไหมลงไหมโอเคไหมมาเป็นที่เรียบร้อยนะคนดูนะ scatter รอบ2นะคนดูนะรอบนี้ต้องแตกบ้างแหละ <laughs> รอบเมื่อกี้น้อยมากเลยนะคนดู โอเคได้ฟรีเพิ่มมาอีกหนึ่งนะ เงียบกิ๊บเลยนะคนดูยังเงียบอยู่นะ ยังเงียบอยู่นะคนดูนะแต่เพิ่มมาให้อยู่นะเพิ่มมาให้อยู่นะเพิ่ม free spin มาให้อยู่นะบวกทีละหนึ่งนะ4 บาทยังไงอีแรงมาแบบนี้360 บาทสวยงามตามท้องเรื่องโอเค จ่ายหน่อยเหอะโอ้โหไหลยาวเลยนะคนดูนึกว่าจะไม่จ่ายนะ มาได้เพิ่มมาอีกหนึ่งนะ ยังไงเคช่อง2ลงไหมเคไม่มานะฮะ ได้10อยู่108 บาท มีไหลไหมโอ้โห ไม่ไหลเลยนะคนดูช่องแรกเจไม่ลงด้วยนะ สวย75 บาทไหลไหมหน้าเจได้อยู่นะต่อด้วยหน้า10นะ โอเค โอเคได้อยู่นะ58 บาท อุ้ยหน้าเขียวช่องแรกนะคนดูนะเสียดายมากเลยนะไม่ลงนะ ดอกนี้200นะคนดู ได้ฟรีเพิ่มมาอีกหนึ่งนะ โอเคได้ฟรีเพิ่มมาอีก2หมุนนะคนดู เกมนี้มันมีดีตรงนี้ว่าเวลาเราเข้าฟรีนะคนดูนะถ้าภูเขาไฟลงนะ free spin ลงนะมันจะเพิ่มมาให้เรื่อยๆนะ โอเค ยังไง ได้อยู่150 บาทอีแรงลงไหมอีแรงไม่ลงฮะคนดู โอเค227 บาทได้ฟรีเพิ่มมาอีกหนึ่งนะโอเคนะ free spin ลงมาให้เรื่อยๆนะแบบนี้ก็ดีนะ ดีกว่ามันไม่จ่ายอะไรเลยนะคนดู ยังไง3หมุนสุดท้าย3หมุนสุดท้าย คูณ18แล้วนะคนดูคูณ18แล้วนะ อีแรงยังไงต่อมีไหลไหมไม่ไหลเลยฮะ2หมุนสุดท้ายคูณ19แล้วขอแบบเน้นๆได้ไหม ขอแบบเน้นๆได้ไหมหมุนสุดท้ายยังไง ยังไงโอ้โห โอเคได้ฟรีเพิ่มมาอีกหนึ่ง โอ้โห ไม่มาเลย โอเคเข้า scatter รอบ2 1,272 บาท โอ้ย จ่ายไม่ถึง 2,000 เลยฮะคนดู เอาโอเค มาขอแก้ตัวหน่อยรอบที่3นะคนดูขอแก้ตัวหน่อยมา ไหลไปก่อนไหลไปก่อนยังไงอีแลกมาช่อง2แบบนี้ เต็มหน้าแบบนี้54 บาท อ่ะหน้าเคอยู่12 บาทยังไง อุ้ยช่องแรกไม่ลงนะไอตัวสีม่วงนะไอสีน้ำเงินนะ3หมุนสุดท้ายยังไง มาหน่อยเหอะ มาหน่อยเหอะ เจลงไหม205 บาทนะคนดูเหลือ3หมุนสุดท้ายนะ3หมุนสุดท้ายนะ ได้อยู่นะ คอยาวหน้าเคสวยงาม240ได้ฟรีเพิ่มมาอีกหนึ่งนะคนดู เหลือ2หมุนสุดท้ายเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็น3หมุน36 บาทไหลไหม โอเคนะคนดูนะ รอบนี้ได้มา601 บาทนะไม่ถึงพันนะแต่2รอบเมื่อกี้ถึงพันอยู่นะ 1,100 1,200ได้อยู่นะคนดู โอเคนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะคนดูนะเวลาเข้า free spin มันก็จะเพิ่มมาให้เรื่อยๆนะถ้า free spin มันลงนะไม่ว่าจะหมุน1หมุนหรือ2หมุน3หมุนมันจะเพิ่มมาให้เราเรื่อยๆนะคนดูนะดีกว่ามันไม่จ่ายอะไรเลยนะแล้วมันก็จะเพิ่มตรงไข่นะตรงไข่นะมันจะเพิ่มมาให้เราเรื่อยๆนะคูณ1คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5นะเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะคนดูนะเกมนี้คือเกมว่า Jurassic Kingdom นะอยู่ค่าย PG นะคนดูนะลองไปเล่นลองไปตามดูกันนะครับผมอ่ะสำหรับเกมนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังหน่อยนะครับผมบังจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคนดูนะอ่ะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคนดูนะบอกไว้ก่อนนะ อ่ะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคนดูนะครับสวัสดีนะครับ